สบายดีพี่
สบาย
สบายดีพี่
น้อง
ดีพี่น้อง
น้อง
มื้อนี้มาอ้อม
สบายดีเด้อพี่น้อง
อ้อมผาเฮือนให้เพิ่นพี่น้องมาซอย
เด้อกินข้าวนำกันเด้อ
แล้วก็ซื้อปิ้งไก่มาสู่เพิ่นกิน
ยับเข้าพี่
ก็สิไว้อยู่ดอกเนาะเพราะว่าเส้นกันตั้งแล้วเบิดเลย
พากระตังมาเลยกินเข้าไปว่าให้เข้าพาได้เลยว่านะ
เออ
พากันมาเหมือนพากันเผากันมาแล้วบอนี่โดดเจ้าบ่ทันเห็นเลย
ดีแล้วดีแล้ว
ไปโจม นั่นร้านนั่นโจมขึ้นมาพาว่า ให้บ่เป็นเลยแค้นแล้วก็จนสั่นเอาว่าซั่น
เอาได้ก็ได้ก็ให้ให้ให้แล้วมื้อนี้แล้วเพราะว่า
นั่นแหละ
บืนก็
ยังเหลือปิ้งหนึ่งพี่น้อง
สิได้เกี่ยวเขาเด้บืน
สิแบ่งให้แม่เฒ่า
มื้อเกี่ยวบ่
มื้อนี้
ผาเฮือน
ซอยกันคนละไม้คนละมือแบบไวๆซั่นนะ เฝ้าอย่าให้มันแล้ว บืนนี่ก็
ยกขึ้นเฮือน
เกี่ยวเขาแล้ว <laughs> เข้าสุกเบิดละ
สาวก็บ่มี เป็นคนต่างมาแต่เมือง
เอาไว้ให้ลูกชายเจ้าก็ได้แม่เฒ่า
<laughs>
เข้าได้แล้วไม่เท่าบักลายลายแล้ว บ่เขายังไง
เขาอยู่เพื่อนกันแล้วเลย
มีอยู่แม่เฒ่ามีอยู่
กำลัง
ได้แล้ว
แจวเพชรกับคนตาม
บ่กะเอาไว้ให้ลูกเจ้า
ตามมาแจวกันว่าแจวกันว่า
บ่บ่กินแก้วก็ได้เก๊ก
ไอ้กุ้งนะกับไอ้มิงนะเพิ่นไปซอยครอบครัวอันผู้ เมียเพิ่นตาบอดหั้นเด้อพี่น้อง เพิ่นก็ซื้อแผงโซลาร์เซลล์มา ติดเรือนเพิ่นนี่แหละพี่น้องมาใส่เรือนหลังนี้ <laughs> เพิ่นมาแต่เรือนหลังนะเพิ่นจึงมาติดเองเพิ่นว่า เพราะว่า อีพ่อเพียงกับเพิ่นก็ติดบ่เป็นพี่น้องแล้วไอ้กุ้งเพิ่นสิมาติดเองจักหน่อยพี่น้อง
เขาสิเฮ็ดอันนั้นแล้วบัดนี้
กำลังสิไปอ้อมเลยพี่น้อง
โอ้ย
กินแม่เฒ่ากิน
มาลัดแล้วบ่กินฮอดข้าวบัดนี้
อืมกินกิน
กินเอาจะไปซักยาแล้วจะเป็นอะไรแต่เก่านี่กินข้าวหมดมื้อ
เพิ่นยังมากินข้าวก็ไปเพิ่นกินก่อนพี่น้องเลย
คือข้าวก็บ่กิน จนว่าบ่มื้อตาเมื่อกี้นี่สั่นเอาสั่นเอาน้ำเกลือให้กินจนมันจอก
อีพ่อกับไอ้กังกับผู้นั้นนะเสื้อสีส้มนะเพิ่นจ้างเด้อพี่น้องเพิ่นจ้างเงินห้าสิบพันกีบ
กินข้าว
<laughs> อ่ะแล้วบ่เล็กตะปูเหรอ
บ่กินฮอดข้าวเลย
เอาแล้ว
ไป
ข้าวก็บ่กินบัดนี้ ต่างหากตัวนั้น
สบายดี
ไอ้กังมาซอยนำพี่น้องมื้อนี้
ยัง
เฮ็ดอันนี้ให้เขา
เฮ็ดเวียก
<laughs>
อ้าวยกซอยกัน
ข้าวพาเฮือน
เอาปิ้งไก่ให้เพิ่นเพิ่นอยากแบ่งดอกกระเจียวมาให้
อ่ะ
เออเอออะไรก็ได้
ผมเป็นโจรไป
เอาทางนี้ก่อนบ่ทางนี้ก่อนบ่
เอามาเสือเจ้าสินุงเจ้านุงตัวนี้มันมีมวง จับดู เอา
กำลังเอาขึ้นพี่น้อง <laughs>
จำเลยก่อน
นี่นี่ลูกเอ้ย เลือดเต้น
ใหม่ถึงเนาะ
มันเดอะ
ไม่น้องด้วย
ไว้นายเรื่องปลาไปเจ๊เป็นยาวนี่
เบิ่งเอาลงก่อน
โอ้เดอะใหม่เดอะใหม่
นั่นน่ะก็เลือกกระโต๊ะตนา
เอาลง
ต้นใหม่นะไป
เอากระโต๊ะลงก็แต่ทางเอาลงก็เดือนทางเด้อ
เอาลูกลูกลูกเอาไว้ลูก
โอ้
เอาลงก่อน
ไม่เท่าดอกกระเจียวให้
เอาเนี่ย เนี่ยกินลูก
ขอบใจอะไรไม่เท่า
เออ
เป็นแหวงดอกกระเจียวให้พี่น้อง
โต๊ะใหม่ไปกัน
ตอบแทนพี่น้องเมื่อกี้นี้เอาปิ้งไก่ให้เพิ่นเป็นดอกแหวงดอกกระเจียวให้ มันเดอะใหม่บ่คะ
เออ
อะไรแค่นางมาไม่ทาแค่นางให้นี่มาก่อนก่อนแม่เอ้ยอาจับจับน้องลูก
สูตรใหม่ไปก่อน
จับห้อง
จะเบื่อ
อยากเอาผ้าแถบขึ้นแต่ว่าใหม่พี่น้อง มันเกาะกันกับใหม่ก็เลยเอาใหม่ออก <laughs> ตอกใหม่ออก
เบิ่งเพาะ
เอาลงมาทีบ่ หรือว่าสูตรที่คน
เอาลง
เอาลงมาเลยก่อนลงมาให้มันอันนั้นก่อน อย่าเขาแพทเลยขึ้นคน ขึ้นบ่ได้
จับเด้อ
เออเออ
ตะปูได้เบิ่งกวบไว้ข้างหัว
อืม
เขตนี้เนาะ
เอาขึ้นเลยเด้อพี่น้อง
จำเสาเลย
เอาเจ้าครับเบิ่งนี่บ่
เออ ลูกสาวเรามักโดดเด้
เออโอ้คนมัก
นะ
<laughs> โอ้
โดดเด้คนมักโดดเฮือนเด้เนาะ
เสานี่ก็
อ่าปิดเถอะปิดเถอะ
ผู้เป็นพิการเพิ่นมักโดดพี่น้องก็เลยเอามาจับเสา
ออกนะ กลางออกนะเบียร์อยู่เท่านี้
สีเหลือง
บอนเสานี่นะ เออเออถอดออกก่อน ที่ตูดมาบอลลูกสาวเราเคยโดดนะ
เสานี่ก็โดดนะนั่นเด้
เออโต้นเฮือนเลยเนาะคนนี้เนาะ
แกนแล้วเจอไปเสานี่
เออเอานี่
ได้แล้ว
เอาเออเอานี่ละเอา โอ้เคยโดดเฮือนเนาะ
อันนั้นด้วยสะพอ ตัดใส่บ่หรือว่าจังใดนี่
ฮะ
ตัดใส่บ่ซะ
บ่ตันนะหาบเข้ากันเลยเหรอ
โอ้
ไม่เดี๋ยวเอาไปพอ
พ่ออยู่เด้อ
ขึ้นมาจับอีกซึ่งทีก็ได้เลย
โอ้ ไม่ว่า ชุด ชุดชุดไหนตัวกลางมันเทียบกับ
แล้วเด้อพี่น้องพังหนึ่ง
เพราะคือตัวนี้บ่ยานเนาะเนาะมันหนาเนาะ
ยังเหลืออีกสองฝั่งพี่น้องวันนี้
เอาสไลด์สิ
เออตัวนี้มันหนาไงปูตัวนี้ก็ได้
พังละสองเลยนะพ่อ
นี่นี่ เรียกเอาเนาะ
เออสองนะทางนี้ก็สอง
เรียกเอาลูกกูหน่อย ก็น้อยแล้วไหนสักกันหน่อยละ
ทางละสอง
นี่นี่นี่ได้แล้ว
มันบ่ทกเลย
บ่เทิ ก็ว่าเราว่าบ่ถึง
เหลืออีกสองพังพี่น้อง
จะตะพวกเราให้เห็นเล่าได้
ลอง
เห็นสักที
พ่อบ่
อันใด
พอ
บ่ว่าเราว่าบ่ถึง
หกแผ่นละ
เออ
ข้างละสอง
ถ้าแต่ตัวนี้ก็
หึ
คันกลางก็ได้นะคะเนาะคันได้ตัวละปะ
พ่อก็เอาผ้าเก่าหาก็ได้ผ้าเก่าก็ยังดี
ตัวเก่าตืมใส่ก็ได้
พอพอ
พัง
นาอยู่
กลางซะ
เอาในก็
ตัวอันนี้เฮ็ดอันนั้นมันเพาะ
ในก็ให้มันแล้วมื้อนี้ล่ะ
เพาะ ตัวนาเฮ็ดนี่นี่บังเทิงๆนี่เด้
เออ
ยับ
แม่นละยันพ้นผ่าเนาะยามพ้น
เฮ็ดปั้นโพดปัง
พาเลยยำพ้นจึงปบปบแต่ปบเนื้ออยู่
เลย ใส่นะพี่น้อง
พากันปบไปข้างนั้นพากันปบไปข้างนี้มันมองหันหัวก็พากันปบห้องนี่แหละ ก็อยู่ห้องเดียวกัน หัวใกล้สิฮอดพี่ละเด่นบอดเพิ่นนั่นสังกะสีขาด
<laughs> เพิ่นกินข้าวแล้วพี่น้องพากันนั่งดิน
มันจะได้ผู้ใหญ่ นอน
ขึ้นใส่แผ่นที่สามพี่น้อง <laughs> ไอ้กุ้งกับไอ้มิงมาเลยพี่น้อง <laughs>
สบายดีพี่น้อง หากนมาแต่
สบายดีจ้าพี่น้อง
เอาของไปสวยอันครอบครัว ครอบครัวตาบอด ไว้เนาะสิแล้วแหล้วเนาะ
สิแล้วแล้ว
ซอยกันเห็ดมันสิแล้วเลยเด้
เดียว
ใครแน่เนาะวันนี้เนาะ
ตอกก่อนยางไว้ก่อนหมดแล้วก็ได้ใส่ผ้าแล้วล่ะ
ใครแน่วันนี้ฝนตกกันเนาะ
ไปดอกสร้างเก่งเนาะซู สร้างเก่งพี่น้อง
เพิ่นบ่ได้โดดเจ้าพากันนั่งเฮือนหั่นแหละ พูดอันโดดฮอดพูเลย เป็นหอนหายทางหาทางยังหั่นว่าเจ็บบ่จักนะเจ็บบ่เป็นหายเลยแล้วก็นอนแบบนี้เลยนอนเลยนี่กำลังลุกมานี่แล้วก็ห้า
ตกเฮือน
ตกเฮือนโดดโดดเอาทางพาขาดไปแล้วพากันนั่งเฮือน
<laughs> ลูกเป็นตกเฮือนพี่น้อง
โดดปุ๊ดมาเดียวเลยเดี๋ยวไปจะดีแล้วเพิ่นนี่เลยไปสั่นเอา มาแล้วก็หลับตาเลยแล้วก็
โอ้โห
บ่ว่านั่นเลยฮะ
นอนเลย
เจ็บเลยเด้ เจ็บเลยว่าสิไปสักยาเบิ่งตอนแรง ยาเพิ่นเจ็บแห้งเอาน้ำเกลือให้กินจะเป็นอันนั้นแล้วก็ กินนี่ก็ห้า คนกับคนนั่นน่ะเนาะคนอ้วนเข้า
แล้วเด้อพี่น้อง <laughs> ไอ้กุ้งเพิ่นก็ติดแผงโซลาร์เซลล์แล้วแหละพี่น้อง
ติดแผ่นโซลาร์เซลล์แล้วก็ตัวเฮือนก็แล้วแหละพี่น้อง ก็ถือว่าส่ำได้บ้านหลังใหม่พี่น้องก็ได้ไฟได้แสงสว่างเข้ามานำ
<laughs> มาซอยกันทุกคนเด้อพี่น้อง อีพ่อไอ้ไก่ก็มาพร้อม
ทำในวันหลังใหม่แล้วแหละดีอกดีใจหลายละขอมาขอบใจหลายๆมัดสู่ผู้คนมัดผีมัดน้อง
มื้ออื่นก็น้องคอนก็เกี่ยวข้าวเลยพี่น้องมื้อนี้มาซอยกันให้แล้วเลยเฮ็ดงาน
<laughs> กับเบิดก็ลุยงานเกี่ยวข้าว
<laughs> พี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากช่องน้องคอนสวรรค์ เค สาม นี่เด้อจ้าพี่น้อง
ฝากช่องน้องสาวด้วยพี่น้องเด้อคลิปใหม่ฟ้าใหม่พ้อกันใหม่พี่น้องสบายดี
บ๊ายบาย